ตอนนี้ก็ตี 5นะครับ มาตกปลาตีเหยื่อปลอมที่เขื่อนแม่งัดนะ ฝนตกนะครับ นี่เป็นครั้งแรกที่จะต้องใส่ เสื้อกันฝน ทั้งกางเกงแล้วก็เสื้อนะครับฟู โอ้ เดี๋ยวรอสหายจากชัยปราการกับเมืองฝางก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกัน โอเคครับก็ ชำระค่าเข้าอุทยานนะครับ คนแล้วก็รถกระบะ1คัน60 บาทนะครับรวมทั้งรถแล้วก็คนด้วย แล้วเดี๋ยว ไปเอาของแล้วก็จะ ไปรอเพื่อนที่ท่าเรือสันเขื่อนครับ น้ำเยอะมากนะครับ นักตกปลามีลำหนึ่งออกไปละอยู่ตรงหัวแหลมตรงนั้น แล้วก็ มีคนที่รอ เรืออยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะ ผมเดินลงมาจาก ท่าเรือ ที่จอดรถข้างบน บรรยากาศดีนะครับเช้านี้ ดูบรรยากาศตรงท่าเรือก่อนนะฮะ ลงเรือกันแล้วนะครับ ไต่เลยนะฮะ
ใจอาร์มครับ
ไต่อาร์มโอเค ดูหัวเรือไว้ดีๆนะครับหันมาดูตาหน่อยครับ <laughs> นี่แพนด้า <laughs> อบ
ไป
จะรอดไหมอ่ะ
ต้องการ
รอดนะ
ไปถัง
ขู่ไว้ก่อนขู่ไว้ก่อน <laughs> นั่นอีกลำนะครับ น้องมาจากฝางหรือชัยปราการอบ
ฝังเลย
ฝางเลยเนาะ โอเค ลงกัน2ลำนะครับวันนี้ โอ้ย ฝนนะครับ มากับฝนจริงๆ พ่อเลี้ยงโอบ เมืองชัยปราการนะครับ ฮะ มาสวิตอ่ะ ตักเลยโอ้โหปลาตัวแรก มี5-6 ขีด5 ขีด4 ขีด
โอเคครับพี่
โอ้โหเอา
ขอหน่อย
ปล่อยไปเลยอบ ปล่อยไปหน่อยเดี๋ยวให้น้องกดให้
พี่ขอยืมกิมหน่อย
มีครีมไหม
มี
ผม วันนี้ผมลืมเอากิมมา
อู้ตก อุ้ย
ไอ้ดูปก
ตกแล้วโดนเลยวะเฮ้ย
โดนนะ
เออ เอาต่อเนื่องอะไรอ่ะ โอ้ยป๊อก
บ็อกซิ่งอ่ะ
โอ้ย กระสูบมันตกง่ายผมตกอันนี้ดีกว่า
เฮ้ย เอากลับบ้านไหมเอาไปปล่อยเอา
เอากลับไหมอ่ะ เอาไปให้ลูกน้องหน่อย
เอาไปปล่อย ตอนนี้ผม
ฮะมันตายกะ
ไม่ตาย
จะขังใส่ไหน
เดี๋ยวใส่ใต้ท้องเรือไว้พี่
อ่ะใส่ใต้ท้องเรือไว้โยนไว้นี่นะ
ผมกำลังสร้างหมายนะ ผมขนกระสูบไปปล่อย
ลองดูอีกสักตัวดิ เอาตักเลย โอ้หัวเรือมันยอกไว้โอ้โห6-7 ขีด
คือแค่ที่เดี๋ยวนะ
ไป ให้เอกชัยนะครับ อู้ใช้ใหญ่ไว้อบไม่เล็กนะอบ <laughs>
มีไซส์เยอะ
ใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้เลยแหละ โอ้ยใหญ่กว่าของอบเยอะ <laughs> โอเค โอ้โห มาต้องถ่ายรูปแล้วแหละตัวเนี้ย คลิปเหยื่อออกกัน โอ้ ทำไมปลาเราใหญ่กว่าของเพื่อนเราวะเนี่ย ทิ้งเหยื่อก่อนเลย ตัวนี้8 โลนะครับ <laughs> โอเคไปครับ เอาละครับหัวเรือได้ปลายังครับ
15 ตัวละ
อะไรปลาอะไร
ปลาแมว15 ตัว
<laughs> เอ้ยฝนทั้งวันนะครับ พอแล้วผมตกได้ปลาเยอะแล้วผมพักก่อนเหนื่อยปวดแขน สูบไม่ได้นี่เอาละนี่ครับ เดี๋ยวไปดูหน้ามันก่อนดูหน้ามันก่อน กัดไหม
กัดโอ้
เชือกนะ เอาละอ่ะ ถ่ายคลิปแล้วเอาดิ เอาเลย โอ้มันใหญ่นะโอมเนี่ยเป็น2 โลนั่นก็มีนะ เอาละเอาละ เอาไว้ <laughs> โอ้ ปรากฏหลวงนะครับตกปลาไม่เก่งมันก็ต้องหากินตามกระชังเนี่ยครับ
อยากโดนผลักตกน้ำไหม
<laughs> โอ้ เนี่ยพอไปบางสะพานก็ไปซื้อปลาตลาดเขา ไปตกกระพงบ่อก็ไปซื้อปลาเขามา มาเขื่อนแม่งัดก็มาซื้อปลากดคังกระชังนี่เนาะ โอ้โห มันร้ายพอเลี้ยงมันร้าย เอาตักมาให้พี่เขาเอาตัวไหนตัวใหญ่ให้พี่เขาชี้เอาเด้อ เอาละ
เร็วชิบหายเลย
ของแท้ดูหน้าไว้นะครับเนี่ย เห็นที่ไหนนี่อย่าไปเชื่อว่ามันตกปลาเองนะครับ นี่ต้องมีหลักฐาน อ้าวกินอิ่มนอนอุ่นแล้วกลับบ้าน เป็นไง อบ เป็นไงม้วนวะ เจอกันแหลมงอบ ม่วนเหรอครับ ครับสนุกครับ เดี๋ยวต้อง ไปแหลมงอบทั้งสองคนนั่นแหละ ม่วนกว่านี้อีกนะ
ถ้ามีโอกาส
<laughs>